ครับวันนี้ก็ไฟที่2แล้วสำหรับ เที่ยวบินที่ TG Boeing การบินไทยนะครับเจ้าจำปีไฟครั้งที่2ครับ
โอ้จิต ได้
ตอนนี้ผู้โดยสารตกเครื่องครับกำลังวิ่งไปขึ้นเครื่องนะครับ สำหรับกัปตันนะครับวันนี้เป็นกัปตันครูตี้นะครับวันนี้ เอาละครับเปิดไฟครั้งที่2นะครับสำหรับโบอิ้ง ขึ้นไปแล้วครับตอนนี้ ตอนนี้จะเป็นตัวที่ครูตี้โปรดปรานมากครับตอนนี้ ลืมไปครับสำหรับเช็ดหน้านะครับ สวยงามจริงครับ โลพาร์ด้วยครูตี้ โรงเรียนไปการบินไทยนะ
การบินไทย เมื่อวานลงสนามไม่ได้เรดาร์เสีย มาลงที่นี่บอกห้าม
มาแล้วครับ สวยงามมากครับสำหรับของ เจ้าจำปีของครูตี้นะครับ นี่ครับ การบังคับใบหน้านี้รู้สึกว่าเต็มไปด้วย รอยยิ้มมุมปากครับ พอใจมากครับสำหรับ ลำโปรดตัวนี้นะครับ ไม่เสียแรงที่ได้ ครับฝึกฝนมาครับ กว่าจะเป็นกัปตันการบินไทยได้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ นะครับ สวยงามนะครับ
เฮ้ย สวยแล้ว
คาดว่า ฝนจะลงเม็ดนะครับเจ้าจำปี
ลง
ตอนนี้เดี๋ยวจะ landing ลงมานะครับ ดูตอน landing นะครับตอนนี้ มาแล้วครับ โอ้โห สวยงามมากครับเจ้าจำปีนะครับ <laughs> ไปครับ ครับตอนนี้ฝนตกนะครับเก็บเจ้าจำปีกันครับ
โอ้ลงสวยมาก